สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพี่เจมส์อีกแล้ว
ครับผม
เจอพี่เจมส์เมื่อไหร่ก็ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ของเรา
แน่นอนครับ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้
มาอีกแล้ววันนี้มา4คันด้วยกัน
ใช่เป็น4คันที่เป็นรถที่เด็ดเผื่อใครหารถกลับบ้านผมเอารถสวยๆมาให้ขับ
ปีใหม่ ปีใหม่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 
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่หรือไปเที่ยว
รถ4คัน 4 สไตล์
4 คันใช่4 คัน4 สไตล์
4 รูปแบบเพราะเรามาที่อ๊อกเล็ตจะต้องเป็นสไตล์นี้ตลอด
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นรถที่ท่านเรียกได้ว่าคว้ากุญแจขับไปหาครอบครัวต่างจังหวัดกลับบ้านหรือไปพักผ่อนสมองช่วงปีใหม่อากาศหนาวๆแบบนี้ สบายๆโอ้โหเป็นไงใน
สบายๆแน่นอน
background ด้านหลังผมสไตล์
ทีเด็ดมาทีเด็ดมา
เคลียร์ดีนะ โอ้งดงามงดงามงดงามแต่วันนี้
ทีเด็ดทีเด็ด 4คันพี่โก้
ท่านผู้ชมก็ไม่รู้อย่าว่าแต่ท่านผู้ชมเลยพี่เจมก็ไม่รู้
ครับ ครับ คืออะไรพี่
มิติใหม่แห่งการรีวิว
อ่า
งงงงงงงจริง
คือ
ไม่ใช่พี่เจมไม่รู้หรอก
อะไร
กูก็ยังไม่รู้เลยมึงทำอะไร
มันเป็น
ยังไงพี่
เราคุยกับทีมงานของพี่ไว้แล้วพี่ไม่รู้หรอกผมโทรเตี้ยไปอาทิตย์แล้วไปทีมงานนี้
อ่า กอง
ใช่
กองแล้ววะ
ในนี้มีกุญแจรถอยู่
อ่าครับ
ผมจะสุ่ม หยิบกุญแจแล้วครับคว้าไปลองเลย
เอางี้เลยเหรอพี่
เราจะไม่มีการแบบว่ามารีวิวก่อน แล้วก็มานั่ง ขับตอนหลัง งานนี้เหมือนผมเป็นตัวแทนท่านผู้ชม เหมือนผมเป็นลูกค้าพี่
อืม อืม
ผมจะมาซื้อรถผมเชื่อว่าคนซื้อรถเนี่ย
อืม
don't care อยู่แล้ว
อ่า
อยากให้รถดีวิ่งดีเครื่องดีแอร์เย็นเพลงเพราะซื้อไปขับได้เลยส่วนเรื่องข้อมูลน่ะเดี๋ยวมาว่ากันทีหลัง
อ่าครับ เอางี้นะ
เอางี้เลย
อ่าอ่า
ให้เกียรติเจ้าของเต็นท์ครับเป็นคนถือกล่อง
อ่าผมถือ <laughs> นึกว่าจะ
พี่ถือ
ผมถืออ่ะ
เป็นผู้บริหารเนี่ยต้อง
<laughs> ผมก็พี่ไม่บอกผมมาทำอะไร
อยู่รายการผมนี่ต้องอย่างนี้
อ่าอ่าโอเคโอเค
เนี่ยกูเจริญแน่นอน
อ่า
สูงๆสิเดี๋ยวเขาเห็น
อ่าโอเคโอเค
โตโยต้า เอาติด
ขอคันนี้ก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ผมอยากมิติใหม่การรีวิวเดี๋ยวผมไปลองขับ ตัดสไตล์ผมเลยนะ ผมเหมือนท่านผู้ชมเหมือนคนมาซื้อ มีอะไรนี่หลอกผมไม่ได้นะ
เอาติดนะพี่ไม่ใช่พอสนะเบานะ
ติเตอะนู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยเรื่องข้อมูลกัน
อ่าได้อันนั้นยินดี ได้ครับ
ต้องแบบนี้นะ
เอาพี่เอาแบบนี้ก็ต้องเอาแบบนี้ละ
ไปนะ ไปเว้ยไอ้มืดไปเว้ยมืด มิติใหม่แห่งการรีวิว ใค
ทำอะไรวันหลังก็บอกกันบ้าง
รจะทำเหมือนช่องกูบ้าง เดี๋ยวช่องอื่นเลียนแบบกูจะด่าให้ กูไม่ให้ใครเลียนแบบหรอกเอ้ยมึงใครเนี่ยมึงขึ้นมานั่งเนี่ยมึงใครเนี่ย อ๋อฝึกงานเหรอ
เด็กฝึกงานทำงานเด็กใหม่
มันรู้ยังว่าฝึกงานที่บริษัทหนังสือเอ็กโอแล้วไม่ค่อยได้อะไรกลับไป บิดกุญแจเสียงสตาร์ทเป็นไง
เฮ้ย
เสียงใดดี ถ้าแค่กูลงเลยนะกูลงเลยนะเปิดแอร์ก่อนสวิตช์แอร์
จริง
มือตึงอยู่เกียร์เป็นไง
smooth ไหม
ไป เอาติด ไม่รู้ข้อมูลเลยเพราะฉะนั้นอย่าถามผม รู้อย่างเดียวมันคือ Toyota Altis อันนี้มันเป็นที่กั้น นี่ เป็นที่กั้นวางของเห็นไหม ก็วางแก้วน้ำได้ อันนี้ก็มีแก้วเตี้ยก็จะมีตัวรองอย่างนี้นะครับแสดงว่ายังอยู่ครบนะธรรมดาไอเนี่ย
หายไปแล้ว
ถูกต้อง นะครับข้างในเป็นวิทยุ built-in นะ ความใหม่ของรถโอเคไม่แตก ผ้าหลังคาสีเบจก็มีเลอะบ้างนะครับอันนี้ก็ต้อง cleaning กันหน่อย ที่เก็บของที่อะไรก็โอเค ในเบื้องต้นวิ่งมาแล้ว 198,193 กิโลน้ำมันเต็มถังคันนี้มีคำว่า CNG เป็นตัว CNG ป่ะเนี่ยผมอะไรสี่ทิศทางครับสี่ทิศทางคือหดเข้าคือ 1 ดึงออกคือ 2ผลักขึ้นคือ 3 นี่ สี่ทิศทาง โอ้โห โอ้โหไปดิเฮียไปไปไป โอ้โหพี่ใหญ่อยู่ข้างหลัง อุ้ยเกือบไปแล้ว เหยียบขนาดนี้ วิ่งดี
ดีจริง
เมื่อกี้120นะนี่มาลองเป็น เกียร์แบบบวกลบบ้างผลักเข้ามา change เกียร์เป็น4แต่เบรก change ลง เฮ้ยก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ 2
โอ้โห
ไม่มีกลิ่นไหม้ ถ้ามันจะเหยียบแบบเมื่อกี้
ใช่
มันจะมีกลิ่นไหม้นี่ไม่มีกลิ่นไหม้นะครับ CNG ตอนนี้น่าจะอยู่เชื้อเพลิงเต็มถัง นะครับแล้วก็น้ำมันจริงๆมีครึ่งถัง นี่ผมไม่เคยใช้ CNG นะ นี่เราคิด CNG อ๋อเปลี่ยนไปอย่างนี้อ๋อผมลองขับแล้วกันนะ อ๋อจะเป็นยังไง ตอนนี้เป็น CNG
เมื่อกี้เราวิ่งน้ำมันใช่ไหมพี่โก้
ใช่ใช่ใช่นี่วิ่งน้ำมันเมื่อกี้น้ำมันเลย นี่เป็น CNG ละ CNG โหมดแล้วครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวลองวิ่งดูอีกทีผมจะ feeling เมื่อกี้ได้อยู่ ผมว่า CNG วิ่งดีกว่า ผมว่า CNG วิ่งดีกว่า ลื่นกว่า ลื่นกว่าลื่นกว่า ลื่นกว่าเพราะผมว่ามันน่าจะจุดระเบิดได้ดีกว่า CNG นะก็เลยโอเคตอนนี้ฝนลงเม็ดด้วยปัดน้ำฝนใช้ได้อยู่ไหมใบปัดยังดีอยู่นะครับ สิ่งหนึ่ง เอาแค่ภายในก่อนนะเดี๋ยวภายนอกเดี๋ยวผมจะแวะให้ดู สิ่งหนึ่งที่ต้องทำ ต้องให้ทาง อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ตั้งศูนย์นะครับเพราะว่ารถกินซ้าย เนี่ยเห็นไหมมืดรู้สึกเลยใช่ไหม
รู้สึกพี่
รถกินซ้ายพวงมาลัยเอียงขวาเอียงขวาเพราะว่ารถมันกินซ้ายมันก็เลยพวงมาลัยเอียงขวานะครับเพราะฉะนั้นตั้งศูนย์ใหม่นะครับตั้งศูนย์ใหม่หรือสลับยางใหม่อันนี้นะครับ ภายในไม่มีอะไรแล้วล่ะถ้าถามผมนะโดยรวมก็ ถือว่าคุ้มค่า ถ้าท่านจะเสียตังค์แต่ราคาผมก็ไม่รู้ว่ามันคุ้มไหมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมการขับระบบสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยโอเคไหมอาจจะดูแบบ 200,000 น่ะมันเยอะแต่ผมบอกท่านผู้ชมหลายครั้งแล้วสำหรับการรีวิวรถยนต์มือสอง คือเราจะดูแต่ mileage ไม่ได้อะ บางทีรถไมล์น้อยไม่ใช่รถที่ดีเสมอไปนะครับ แต่รถที่ไมล์เยอะแล้วการดูแลรักษาดีการใช้งานดีอันเนี้ย ผมว่าเป็นรถที่น่าโอเคมากกว่า เพราะฉะนั้นอย่าดูรถที่ไมล์น้อยอย่างเดียวเสมอไปนะครับลองมาคุยกับคุณเจมส์กันว่าข้อมูลคันนี้เป็นยังไงบททดสอบมันผ่านละแต่ข้อมูลคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปเจอคุณเจมส์พี่เจมส์
ครับผม
มิติใหม่ของผม
พี่ไม่บอกอะไรผมเลยนะ
บอกจะเซอร์ไพรส์เลยมันก็ <laughs> ต้องเซอร์ไพรส์กันหน่อยไปอย่างงี้
เซอร์ไพรส์ผมด้วยโอเค
เขาเรียกว่างาน reverse ไปลองมาละ
ครับผม
ผมต้องบอกอย่างงี้ให้ผู้ชมที่สนใจ
ครับ
Altis อยู่
ครับ
คันนี้ผ่านเริ่มที่ข้อมูลคันนี้ก่อนพี่คันนี้คือ
ได้ครับพี่
Toyota Altis ปี
2014พี่
2014 ปีนี้ 2020 รถ 6 ปี
ใช่6 ปี
รถ 6 ปีวิ่งมาแล้วกี่กิโลเมตร
ตัวนี้วิ่งไป190,000
190,000 190,000 6 ปี 6 38 ก็เหมาะสม
อ่าครับ
ผมบอกท่านผู้ชมในรถไปว่าการเลือกซื้อรถมือสอง
ครับ
ทุกคนจะคิด อย่างหนึ่งว่าต้องซื้อรถที่ไมล์น้อย
อืม
รถปี 16 4 ปีไมล์หมื่นเดียวโหยิ่งดี
อืม อ่า
ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิดแต่บางที10,000ท่านต้องดูเหตุและผลมันด้วยเครื่องยนต์
ครับไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
GTC
ตัวนี้เป็น 1,600 ซีซี
ถึงว่าวิ่งสตาร์ทออกไปอืดนิดนึง
อ่าใช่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 
ก็พูดกันตามความจริง อืดนิดนึงสู้ 1,800 ครั้งที่แล้วไม่ได้
สู้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ครั้งที่ 1,800 หู
ปืดปาดปืดปาด
ทะยานเลยแต่ก็ไม่ได้อืดน่าเกลียด
ครับ
มันใช้งานเพียงพอ
ครับ
มันมีหน้าปัดขึ้น CNG ด้วย
ใช่ครับพี่ ตัวนี้เป็นตัว CNG โรงงาน
ไม่ได้ไปติดเอง
ไม่ได้ติดเอง
ออกจาก Toyota Motor ประเทศไทยเป็นแบบนี้เลยโดยรวมผมบอกอย่างนี้
ครับพี่
สีเขาที่ดูณตอนนี้เลยนะ
ครับครับครับ
สีบอลเงิน
ครับ
สีมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
ผ่าน
ครับ
สีเดิมผมกล้าการันตีว่าผมคิดว่าคันนี้ผมไม่รู้ข้อมูลนะท่านผู้ชมแต่ผมว่าเดิมทุกชิ้นแล้วสีบอลโตโยต้าใครเล่นโตโยต้าหรือเล่นรถมือสองจะรู้ว่าสีบอลโตโยต้าคือสีปราบเซียน
ทำยาก
เพราะถ้าทำจะไม่เท่ากัน
เออยาก
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
สีบอลโตโยต้าจะปราบเซียนเดินดูทั้งหมดเนี่ยสวยหมดเลย
ครับพี่
ห้องเครื่องสวยคานสวย
ครับ
ด้านท้ายก็มีแท้งเอาตะกล้องมานี่ถือว่าคันนี้เรียบร้อยเลยล่ะ ถือว่าคันนี้เรียบร้อยจริงๆไมล์ 190,000 หน่อยๆเนี่ยมัน
ครับพี่
พูดกันตามตรงมันต้องโทรมกว่านี้ละ
ครับ
แต่คันนี้ถือว่าไม่โทรม
อ่า
คันนี้ถ้าให้เปรียบเทียบไมล์ ติต่างเป็นไมล์จริงๆผมว่าไมล์คันนี้น่าอยู่มาสักแสน
ครับ ใช่สภาพมันได้สภาพมันได้
สภาพแสนสภาพ 100,000สภาพ 100,000 ไม่ใช่รถคันนี้ไม่ใช่สภาพ190,000 แต่คันนี้คือสภาพ 100,000แต่จริงๆความจริงคือ 190,000นี่ติแทนให้ผู้ชมเลยนะ
สภาพมันได้สภาพมันได้ ใช่ใช่ขอบคุณครับ ครับ ให้ผมตั้งหลักก่อนได้ไหม
ตั้งหลักเลย
โอเค
อย่างเดียว ที่ถ้าเกิดใครสนใจคันนี้อย่างเดียวที่ต้องทำเบาะ
คือ อ๋อเป็นยังไงพี่
ตากล้องมานี่
โอ
เห็นไหมเห็นไหม มันแฟลตแล้วเห็นไหม
โอเค โอเค
เวลา feeling
มันซุดนะ
ขึ้นไปนั่ง
ครับ
นี่ผมนั่งให้คุณพี่เจมส์ดู
ครับ
คือข้างในยังไม่มีอะไรติดนะครับข้างในไม่มีอะไรติดพี่ละ
ครับ ครับ
ขึ้นไปนั่งแล้วผมตัวใหญ่นะ
อืมอืม
ผมจะลง
อืม
แทนที่เบาะตรงเนี้ย มันจะดันขึ้นมันกลายเป็น
อืม โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจมันซุดนะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ฟองน้ำมันซุด เห็นไหม
โอเค
เรื่องเดียวเลยส่วนที่เหลือ ผมบอกพี่เลยว่าคันนี้พร้อมซื้อ
เดี๋ยวจัดให้พี่เดี๋ยวจัดให้
ลูกค้าซื้อได้เลยแต่จะซื้อไม่ซื้อราคา
ครับ
อยู่ที่เท่าไหร่
ตัวนี้ออกห้างประมาณ 900,000
900,000 บาท
แต่ตัวนี้ขายอยู่ที่ 349,000 บาท Vios ยังซื้อไม่ได้
เฮ้ยบอกตรงนะ
แถม CNG ประหยัดน้ำมัน
ใครที่หาวีออสจะกลับต่างจังหวัดปีใหม่
อ่า
มึงเลิกคิดไปเลยนะ มึงซื้ออัลติสเถอะแม่งนั่งสบายมากนั่งดีกว่าอัลติสเยอะคุณต้องมอง
เออ
ผมเข้าใจท่านผู้ชมนะอันนี้พูดกันตามจริง
ครับพี่
ผมเข้าใจท่านผู้ชมสำหรับการที่จะซื้อรถโตโยต้าอัลติส ท่านต้องปล่อยวางครับ
อืม
ท่านอย่าไปคิดว่ารถท่านเหมือนแท็กซี่ ผมพูดตรงไปหรือเปล่าผมรู้นะ
อ่าครับพี่
CNG เติมก็ถูก
ใช่
แต่อาจจะใช้เวลาเติมนานหน่อยครับพูดกันตามตรง
นิดนึง
พูดกันท่านก็ต้องปรับแผนชีวิตท่านหน่อยเพราะท่านเลือกที่จะประหยัดกว่าคนอื่น
อืม
2การ maintenance รถโตโยต้าอัลติสในเมื่อมันมีแท็กซี่อยู่เต็มเมืองเพราะฉะนั้นการ maintenance มันจะถูกมาก
ใช่ครับ
รถผ่านมาแล้ว4ปีถูกไหม
ครับ
ผมให้ท่านใช้ถึงปี 2030 เลย อีก10ปีข้างหน้า
อืม อืม
ถ้าท่านรักษารถมันไม่กระหน่ำหวั่นไหวมันมากไม่เอาไปแต่งอุตริอะไรมันอยู่กับท่านสบายมากๆเลยเหมาะสมมากๆสำหรับคนที่อยู่ในเมือง
อืม ครับ
เงินเดือนเริ่มต้นพนักงานใหม่
ใช่ใช่เพราะว่ามันผ่อนแค่ประมาณไม่ถึง7,000พี่ 6,000 ปลายๆเนาะ
เนี่ย จะซื้อรถเล็กทำไมอ่ะ
สบายสบาย จริง
300,000เท่าไหร่นะ
349,000 บาท
เนี่ย
แล้วผมมีให้ลูกค้าเลือก10คันพี่ตัวเนี้ย
10 คันในสต็อก
10 คันในสต็อก in stock
แล้วผมกล้าพูดว่าถ้าคันนี้1ใน10เป็นแบบนี้ไอ้9คันที่เหลือก็เป็นแบบนี้แหละ
แน่นอน
ก็เป็นแบบนี้ มาดูโง่เฮง มาเรียงกันเป็น10คันแล้วดูว่าคันไหนยิ้มให้ท่าน
อ่า
ท่านก็คว้ากุญแจทำสัญญาซื้อขายจะซื้อสดก็ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
จะผ่อนไฟแนนซ์ทางนี้ก็ยินดี
ได้ยินดีครับ
และที่สำคัญไม่ว่าจะถูกขนาดนี้ warranty ของ Oxlet ก็ยังคงอยู่
ยังคงอยู่ครับ
หนึ่งคือ
หนึ่งคือประกันเครื่องและเกียร์นะครับ 1 ปีหรือ
อืม
20,000 กิโล
อืม
ฟรีรถสไลด์นะครับถ้าเกิดว่าแบตหมดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทั่วประเทศนะครับเราสไลด์ให้เติมน้ำมันให้ครับผมใช่
อืม อืม ตังค์ไม่ต้องจ่ายทางนี้เขาจ่ายเองฮะ
ตังค์ไม่ต้องจ่าย ใช่เคลียร์ให้หมดครับ
ไม่มีอีกไม่มีปัญหายังมีของแถมต่ออีกข้อที่3
ของเรานี่คือถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี1 ครั้ง
ซึ่งถ่ายมาแล้ว
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
หนึ่งรอบนะ
ครับ
นี่ที่เราขับถ่ายแล้วแล้วท่านขับไป
ครับ
ถ่ายอีกหนึ่งรอบ
ขับไปไทย1 รอบมาถ่ายที่ศูนย์เรา
สุดยอด
นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Car Spa
อืม
ก็นะเราก็มีให้ท่านใช้รถไปสัก1
อืม
ปีรถจะโทรมบ้างอะไรบ้างให้เรามาฟอกเบาะฟอกพรม
อืม อืม
นะครับนะขัดเคลือบสีหน่อยล้างห้องเครื่อง
อืม จัดให้ได้เอง
จัดให้ได้นะครับแล้วก็
ขออันนี้ผมขอพิเศษให้เลยคันนี้คันสีเบจ
ครับ ได้ครับพี่
ผ้าหลังคามีเลอะ ถ้าลูกค้าสมมติลูกค้าดูอยู่
ครับ
คุณป้าละเมียดดูอยู่คุณป้าละเมียดจะซื้อให้หลาน
ได้ครับ
ก่อนออกรถผมขอให้เลยผมขอแทนป้าละเมียดเลยเดี๋ยวให้คุณเจมส์ทำสปาให้หนึ่งรอบก่อนท่านรับรถ
อ่า อ่า
แล้วหลังจากนั้นท่านใช้ไปสักพักหนึ่งท่านเข้ามาสปาอีกรอบได้ไหม
ได้จัดให้
ผมจัดให้ป้าละเมียดเลยที่ดูอยู่นะครับ
ครับผม
นี่เราแถมกันอย่างนี้
ครับผม
ครบยัง
มีอีกเรามี
โอ้โหไม่แจกไม่เลิกเลยถูกก็ถูกต่อ
<laughs> เรามีน้ำมันเต็มถังให้วันออกรถพร้อมกล้องติดหน้ารถ
อันนี้เรื่องจำเป็น กล้องติดหน้ารถต้องมี
ต้องมีแล้วพี่ชั่วโมงนี้
ทางนี้เขาติดกล้องหน้ารถให้นะครับแล้วก็น้ำมันเต็มถังเลือกได้ไหมไม่อยากเติม91อ่ะ
ครับ อ๋อโอเคได้ได้จัดให้
อยากได้ 95ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
นี่คือสิ่งดีๆที่มอบให้หมดยัง
อ๋อยังมีลืมมาหนึ่งดอกเบี้ยดอกเบี้ยดอกเบี้ย
อะไรอีกอะ ดอกเบี้ยพิเศษอีก
ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79
2.7 9ธรรมดาที่อื่น 2.99 นะฮะ อันนี้พูดกันตามตรงใครเคยแวะมาดูจะรู้ที่นี่ขายเอามิตรภาพกำไรนิดหน่อย
ใช่ประมาณนั้นครับ อ่ากำไรนิดหน่อย
เอาว่าอยู่กันได้ขายแบบไม่มีกำไรเลยคงเป็นไปไม่ได้เราทำธุรกิจไม่ใช่มูลนิธิ
<laughs> ใช่ใช่
เรามอบสิ่งดีๆให้ท่านไปเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าถ้าเกิดท่านจะเลือกซื้อรถมือสองสักคันที่จะกลับปีใหม่
ใช่ ใช่ ครับ
ที่อาจจะถึงเร็วๆนี้
ครับ
ฝากคันนี้เป็นตัวเลือกท่าน ไม่อายใคร ไม่ด้อยแล้วก็มีความสุขกับการเติมน้ำมันการขับขี่ท่านไม่ต้องห่วงเรื่องเชื้อเพลิงเลยเพราะฉะนั้นมาอุดหนุนกันได้ที่ออกเลตนะครับคันนี้มี10คันโทรกันมาก่อนนิดนึงว่ายังอยู่ไหม
อืมใช่ ได้ครับ
10คันยังอยู่ครบไหมถ้ายังอยู่ครบท่านเข้ามาดูก่อนปีใหม่ท่านมีรถดีๆขับแบบนี้สบายใจ
อืม
เบอร์โทรขึ้นข้างใต้นี้นะครับยังไม่จบยังมีอีกหลายคันสำหรับออกเลตที่ผมไม่ต้องอยู่กับพี่เจมส์ต่อ
ครับผม ใช่ครับได้ครับ
คันต่อไปก็เหมือนเดิม
ลัคกี้ดอยอีกแล้วเหรอ
ลัคกี้ดออีกแล้วเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้คันต่อไปเป็นอะไรติดตามกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเค ครับสวัสดีครับ